ไม่ burn ด้วยนะครับ ไม่ burn นะฮะ run ที่แล้วไม่ burn ครับ import จากอเมริกาทั้งคันเลยนะฮะ รวมถึงทีม service ตัวขับด้วยนะครับ top 10ของโลกนะฮะ ดีสุดอยู่ที่ 7.3 เมื่อกี้ วิ่งไปแล้วหนึ่งรอบฮะนุ่มๆครับ 8.7 ฮะ ไปจากอันนี้เป็น Supra ก่อนนะ เดี๋ยวรออีกสักรอบนะเดี๋ยวมาครับ
ดูครับ คันนี้กับ A90 ครับท้ายธาราวดีครับ
ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะวิ่งอีกสัก run หรือเปล่านะฮะ
1411ครับ 8577 8577ครับ 269
ตรงนี้นะ